สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า 2024 คิดฮอดบักคักจ้า บ่ได้มาหาเป็นเดือน เดือนวะ <laughs> ฝนได้ส้มตำมื้อนี้ กินส้มตำจ้ะ กินง่ายๆ เสียงบ่ค่อยมีปานใดจ้ะ มื้อนี้ฝนหยุดงาน อื่นน้ำลาย กินส้มตำมันยั่ว มื้อนี้ฝนหยุดงานจ้ะ ก็เลยได้มาหา เอา แป๊บหนึ่งจ้ะ แอบไปรับโทรศัพท์มาจักหน่อยจ้ะ มาส้มตำ กำลังสิปั้นข้าวเหนียวเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> มาจ้ะ ฝนมีส้มตำปูปลาร้าจ้ะ แล้วก็มีเส้นนะจ๊ะ เป็นเส้นเล็ก เส้นเล็ก ผัก ฝนก็ผักไชยาจ้ะ เก็บอยู่ข้างฮั้วละ ลวกเลย นี่ฝนพากินง่ายคือเก่าจ้ะ เอาง่ายๆ <laughs> แล้วก็เฮ็ดเวียก <laughs> มื้อนี้ฝนได้หยุด แต่บ่ได้หยุดคือเก่า แคบหมู มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งเส้น <laughs> เลือกกินบ่ถูกแล้วบัดเนี่ย จุ่มน้ำมัน มาจ้ะ นี่มันหมูนะ เหงาคือเก่า หนังไก่จ้ะ ผู้บ่กินหนัง <laughs> ฝนละมัก ผู้บ่กินก็บ่กินเลยจ้ะ ฝนละมักแฮง มื้อนี้ฝนสั่งเพิ่นแบบเผ็ดๆ ฝนจะได้ส่วง ลวกผักหวานๆ ฝนม้วนทันก้านเลย มันอ่อนจ้ะ ฝนหักมาอ่อน กินก้านได้ อ่อนๆ แล้วจะหยาบจักหน่อย หมูปิ้ง คุยคำใหญ่ๆ นะจ๊ะ เผ็ด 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 เพิ่นใส่บักพริกแห้งตำ ฝนสั่งมาจ้ะ ฝนไปร้านมา ไปร้านใกล้บ้าน ร้าน ฝนหมายถึงว่าฝนไปปั๊มน้ำมัน ไปร้านขายขนมบ้าบิ่นนะจ๊ะ ใกล้บ้าน ฝนก็เลยแวะซื้อมาพร้อม อยากตำเองอยู่ แต่ว่าหั้งฝนมีเวียกถ่า คันแข็งๆ แต่ละหวาน มันแข็ง แต่บ่แข็ง <laughs> เป็นแนวใดเด้ แข็งแต่บ่แข็ง ฝนกินบักถั่วยามใด ฝนสิเสียวฟันตลอด มันจะดังออดๆ ออดๆ อยู่ในปากเฮา เปียกมันนะจ๊ะ ถูกับฟัน จัดจานแฮง โอ้ คุณปู่ สั่งมาปานเจ้าของกินเป็น เนาะ เป็นตาหย่ำจ้ะ มื้อนี้ฝนก็เป็นสาวฮอตแท้นะบัดนี้ ยายผู้โทรหา มีแต่ปู เพิ่นไปคิดว่าเรามักกินปูเนาะจ้ะเพิ่นสั่งตำปูปลาร้า เพิ่นก็ใส่ปูมาให้อย่างบักคักเลย คำเข้ากันใหญ่อีกแล้ว ยอด ผักผงชูรส หวานหวานจ้ะ ลวกดีๆ น้ำลำไยจ้ะ สดชื่นน้ำลำไยสด จื่อบ่บัดนี้เผ็ดแฮง แม่ค้าถามว่าเผ็ดไหมคะลูกว่าซั่นเอาเผ็ดๆค่ะหั่นเนาะ ตายบ่คืน ขนาดว่าเผ็ดๆจากคุยจนว่าจะเบิดแล้ว แซ่บ มื้อนี้ฝนหยุดมื้อหนึ่งชาร์จพลังกัน มื้ออื่นฝนลุยงานต่อ นี่เส้น เส้นบ่สู้อะ เส้นแพ้ข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียวแซ่บจ้ะ นั่นน่ะ ส้มตำ แซ่บบ่แซ่บอะ เผ็ดปานใดก็คุยจนเบิด ไปแล้วจ้ะ ฝนไปแล้ว ส้มตำหมด เราก็เปิด ตั้งใจ ใช่ ฝนก็พยายามสิมาหาเด้อจ้ะ แต่ว่ามันหัง เวลามันเมื่อยๆ นะจ๊ะ มันก็มาบ่ไหว ขอบคุณนะจ๊ะ ฝนลืมเลย ขอบคุณพี่ที่ไปอุดหนุน ช่วงปีใหม่เมื่อกี้นะจ๊ะ พี่ไปอุดหนุน ไปหาฝน ฝนก็ดีใจแฮงจ้ะ ตื่นเต้นได้ถ่ายรูปคู่มา ขอบคุณนะจ๊ะ พี่ๆ ทุกคนเลย ดีใจแฮงจ้ะที่ได้พ้อหน้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฝนไปแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่ฝนมา เดี๋ยวพยายามอยากมาแฮงอยู่จ้ะ แต่ว่ามันละเมื่อย มันละกลับบ้านดึก เพราะฝนขายไกลบ้านเติบอยู่ เฮ็ดจั่งใดสิมาหาได้ดุๆ เนาะ พอได้มีรายได้ทางยูทูบเนี่ยนะจ๊ะนะ